กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวเกมก็อยู่ผมเนี่ย เกมอะไรไม่รู้นะฮะภาษาจีนยาวเหยียดเลยนะครับผมแต่ว่าภาพสวยนะฮะ ก็มาลองดูว่าจะถูกใจเพื่อนๆหรือเปล่านะครับผมเนาะ เนี่ยมาถึงก็สมัครเข้าไปนะครับผมแล้วก็ไม่มีอะไรมากก็ผมก็เล่นเกตเนาะ สามารถผูกบัญชีได้หมดแหละนะฮะ จะผูก Google ก็ได้นะฮะแต่ผมเล่นเกตนะฮะ แต่ผมบอกเลยว่าแนวเนี้ยเหมือนเหมือน Illusion Connect เลยฮะเด็ดๆเลยนะฮะ นี่ให้เลือกอะไรไม่รู้ เออมันเป็นภาษาจีนนะฮะแต่ว่าอยากนำเสนอเพราะว่าเผื่อใครเบื่อเกมช่วงนี้ก็นี่ครับผม นี่ ก่อนที่ Ragnarok Tactics ทู มันจะมาเนาะ Ragnarok Tactics ทู มันก็ไม่มีอะไรนะ ก็เล่นธาตุน้ำใช้พระธาตุน้ำนะอาชีพหลักธาตุเป็นอาชีพพระแล้วก็ธาตุน้ำแต่ว่า เผื่อใครอยากจะลองอะไรใหม่ๆบ้างสำหรับ store นอกนะก็แนะนำเลยครับผม นี่ ว่าเกมนี้ภาพมันสวย อ่าเหมือน Illusion Connect นะเห็นแถบข้างล่างไหมครับผม อ่าแถบข้างล่างนี่ใช้ยี่สิบแถบเอ้ยใช้ยี่สิบ mana เนาะแล้วก็ เอ่อถ้าจะเอาตัวละครลงไปก็ใช้ตรงนี้ลงไปนะนี่ก็รูดลงไป เดี๋ยวเกมเขาจะบอกนะเห็นไหม จากยี่สิบก็จะเหลือสิบแล้วนะฮะ อ่าแล้วตัวละครดูดิ อ่าภาพมันสวยมากนะฮะ ไม่รู้ชื่อเกมอะไรนะภาษาจีนยาวเหยียดเลย แต่ว่าทำดีมากแล้วก็แบบ ไม่ได้ไม่ใช่จีน ซี เอ็น ด้วยนะอันนี้ เป็นแบบไต้หวันเนาะ สามารถผูกบัญชีได้นะสามารถ เล่นเกตได้นะ Gmail ก็ได้นะ หน้า title เนี่ยเพื่อนๆก็เห็นเองนะครับผมเนาะง่ายๆกดปุ่มซ้ายขวาตกลงยอมรับก็จะเข้าเกมได้นะครับผมประมาณนี้เลย เฮ้ย เฮ้ย ยังวะ นึกว่าค้างซะแล้วนะ ก็เป็นเกมที่คล้ายๆกับเกม Illusion Connect เลยนะครับผม อ่ากับกิมไลท์นะฮะ ประมาณนั้น หรือว่าตัวละครก็ เนาะลายเส้น artwork ก็ค่อนข้างจะ ไม่เหมือนใครเท่ดีด้วยนะฮะ อ่าก็จะมีตำแหน่งเนาะให้เราลงไป อ่าพอลงก็จะใช้ท่าไม้ตายเลยนะ นี่ฮะผม Illusion Connect นะครับผม นี่พอลงเสร็จปุ๊บจะใช้ท่าไม้ตายทันทีนะฮะ อ่ะเราก็เลือกปึ้งนะฮะ อันนี้ปล่อยปล่อยตัวสปาร์ตันอ่า เอส ดี มันมาช่วยในการโจมตีเนาะประมาณนี้นี่แล้วก็ลงไปครับอีกตัวหนึ่ง นี่ก็จะใช้ท่าไม้ตายพอดี ลงตรงไหนนะฮะโจมตีตรงนั้นนะฮะแถวนั้นเลยนะฮะนอกจากจะเป็น skill หมู่อะไรเงี้ย อืมแนว น่าเล่นไหม ผมว่าเพื่อนๆหลายๆคนคงจะถูกใจสำหรับคนชอบเล่น store นอกเนาะประมาณ หาเกมใหม่ๆเล่นนะครับผม เนี่ยกด skip ข้ามได้นะฮะนี่ฮะตูมหายเลย แสดงว่าไม่จำเป็นที่จะต้องโจมตีศัตรูตายให้หมดนะฮะ เพราะว่า เห็นแล้วใช่ไหมตะกี้แวบๆโจมตีตัวหลักนะฮะก็ได้ เนี่ยก็หนึ่งขีดสามเนี่ยผมนะ ไปเรื่อยๆให้ดู gameplay เรื่อยๆนะฮะ ว่าจะมีอะไรแปลกใหม่ไหม ก็เหมือนเดิมครับผมกะจะเอาลงตรงไหนนะฮะ ดึงลงมาเลยครับผม ตำแหน่งเดียวกันนะฮะ อ่าสปาร์ตันเหมือนเดิมเนาะ อ่าพอนี้ปึ๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวสปาร์ตันมันนี่อยู่นะ มันบังตำแหน่งเราอยู่นะ เดี๋ยวรอให้เด็กๆหายไปตัวนึงก่อน อ่านี่ก็ลงตรงตำแหน่งนี้เลยที่มันหายไปเนี่ยนี่ฟลิปนะแล้วก็โจมตีอ่าตำแหน่งแท้งเลยนะฮะ นี่ถ้าไม่ตายนะผมใส่เข้าไปบาบ อ่าไม่มี store ไทยนะฮะมีไฟล์ เอ พี เค อย่างเดียวนะฮะ อ่าเป็น store นอกเนาะ นี่ผมก็แนะนำเลยนะเกมนี้ก็ ฉากไม่ต้องไปดูนะฮะฉากไม่สวยเลย นะผม <laughs> เออ แต่ว่า gameplay กับตัวละครโอเคมากนะฮะ เนี่ยฉากไม่สวยเลย อันนี้ cutscene เนาะไม่เกี่ยว ตัวอะไรอ่ะ <laughs> เฮ้ย พันไดโนเสาร์เนี่ย ก็มันให้ดูอะไรไม่รู้นะก็ไปถึงด้านหนึ่งขีดสี่นะแต่ว่า เราเล่นไปเรื่อยๆตามที่ เอ็น พี ซี แนะนำไปก่อนเนาะ ใครที่เล่นยาวๆก็มาบอกแล้วกันว่าพี่ครับสนุกมากเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่า ตัวละครสวยนะแต่ฉากด้านหลังเห็นไหม แม่งธรรมดาธรรมดานะฮะ นี่ผมก็ลงเหมือนเดิมนะฮะ เอาเด็กลูกกระจอกมาลงก่อนสามตัวนะฮะ เนี่ยเก็บมานานขึ้นเห็นไหมขวามือยี่สิบสี่แล้ว ยี่สิบห้า อ่านี่ หายบางทางแล้วแล้วก็ใช้ตัวนี้ลงไปเลยครับผม ก็จัด อ่าบอสแถวหลัง เต็มเต็มดอกนะครับผมตูม ครึ่งหลอดทีเดียวเชียว โอ้โห อ่าได้ครับผม บับ เรียบร้อยฮะ ก็เล่นง่ายครับไม่ได้ยากแต่ว่า ใครไม่เคยเล่นแนวนี้ก็ต้องทำความเข้าใจหน่อยหน่อยนึงเนาะ เออมันจะมีตัวบังทางจังหวะบาง บางทีเราจะตีอ่าแม่ทัพของมันน่ะมันจะมีตัวละครลูกน้องมันบังไปหมดเลยอย่างเงี้ยเนาะเราก็ต้องหาจังหวะที่เหมาะๆนะฮะแล้วก็เอาตัวละครลงไปนะฮะประมาณนี้ อ่าตอนนี้ตัวเกมก็กำลังสอนว่า มันน่าจะให้อัพ เนาะ อ่าน่าจะให้อัพนะผม น่าจะแจกพอสมควรนะตะกี้เห็นซองจดหมายอยู่ประมาณแปด แปด item นะฮะ อย่างเงี้ยอันนี้ก็ อ่า up level เนาะคือ มันก็ไม่ยากเลยครับผมถ้าคนเล่น แบบอุ้ยจะมัวแต่เล่นในภาษาไทยแต่ว่าเล่น store นอกก็โอเค เดี๋ยวเล่น บ่อยๆท่านจะจำได้เองว่าเอ้ยไอคอนไหนเป็นไอคอนไหนอะไรประมาณนี้นะ หัดเล่นไว้ครับเวลามันเข้าไทยจะง่ายๆ เนี่ยสองขีดหนึ่งนะผม อันนี้ก็ให้เล่นสองขีดหนึ่งแล้ว เหมือนเดิมเลยผมก็เอาตัวนี้ลงไปเอ้ยไม่ใช่โอ้โหเกือบ <laughs> ผมก็เอาตัวนี้ลงนะครับผม เรียกลูกกระจอกลงมานะฮะ มา เรียกสปาร์ตันสามตัวนะฮะ เดี๋ยวตัวไหนใต้เราเอาตัวนี้แทรกแทรกลงไปตรงกลางเลยครับผมหรือไม่ก็อันนี้ก็ได้นะฮะ อ่ามีตำแหน่งว่างอยู่แล้วมันก็ต่อยอยู่แล้วนะครับเปี้ยงเนี่ย โอ้โหเกือบตายนะฮะ เปี้ยง ยังครับผมยังโอ้ยนี่ไงมันก็เสกแมงมุมเหมือนกันโอ้โหนี่แหละฮะดีนะผมมาลงก่อน เนี่ยมันเสกแมงมุมบางทางนะผม เนี่ยปัญหา เดี๋ยวรออันตินะเกตมานาสีฟ้ามาอีกอีกรอบนึงก็เดี๋ยว น่าจะโป้งเดียวได้อยู่นะ แมงมุมเสกลูกน้องมาบังทางเรา อ่า ขวาล่างก็จะมี auto นะฮะเออจะมี auto ระบบ auto มาช่วยด้วย ดู gameplay กันยาวๆสักหน่อยนะฮะ อันนี้คือแม่ทัพเรานะที่ยืนอยู่เนี่ยห้ามตายนะ เหมือนเดิมครับผม นี่หรือว่าถ้าอยากจะเร็วๆก็เอาลงเลยก็ได้แล้วแต่นะฮะ มันจะได้ช่วยได้เยอะ โอ้โหน้องคนนี้แบบ skill น่ากลัวนะฮะ ไปเยี่ยงโอ้โหอันนี้เป็น skill แถวหลังเจาะเจาะข้ามแบบข้ามพวกลูกน้องเราหมดเลยนะฮะแล้วก็โจมตีแถวหลัง เออตัวนี้ดีว่ะ ไม่ต้องโจมตีลูกน้องข้างแถวหน้านะฮะใส่บอสทีเดียวเลยโป้งนะฮะติดเผาไหม้ด้วยนะเนี่ยเราโดนเนี่ย เหมือนเดิมว่าท่าไม่ตาย ไปเยี่ยงนะฮะครึ่งหลอด เนี่ย skill น้องคนนี้ดีมากเลย มันโดดมาแถวหลังเลยเห็นไหมไปเยี่ยงโดนด้วยโอ้โหโดนตัวแถวหน้าอีกนะฮะ ก็คล้ายๆ Illusion Connect นะฮะใครที่เคยเล่นก็จะเล่นเกมนี้สบายนะไม่ได้ยากอะไรเพราะว่าเกมนี้ก็เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็เป็นเกมที่เปิดใหม่เนาะ ล่าสุดนะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะฮะหวังว่าเพื่อนๆคงน่าจะชอบแหละแนวนี้ สำหรับคนเล่น store นอกก็ไม่มีอะไรยากนะนี่ เล่นไปเรื่อยๆมันก็จะสอนไปเรื่อยของมันนะฮะ เดี๋ยวนี้เรามีมือถือสองเครื่องเนาะแปลได้หมดแหละ อย่างเงี้ยของขวัญนะครับผม อย่าบอกนะเปิดกระชา แจกเยอะนะเนี่ยผมว่า ยังเหลือเจ็ดนะเนี่ยในซองจดหมายเหลือเจ็ด item นะ อันนี้เปิดนะกระชาจริงๆด้วยนะครับผม ดูตัวละครสวยงามมาก แต่ฉากทำแบบธรรมดามากเลยครับผม อ่ะนี่ก็ไขกุญแจไปนะ เหมือนจะได้ตัวละครนะ อีตัวอะไรเยอะ ตัวทองเหรอ ไม่ใช่ดิ สองดาวหนึ่งดาวนี่สองดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาว โอ้โหได้สองดาวตัวเดียวครับผม เราไม่รู้ด้วยว่าสองดาวสูงสุดหรือเปล่าด้วยนะ เออเอางั้นแนะนำไปเรื่อยๆฮะ โอเค เอ้าได้ตัวนี้นี่ว่า ที่เราผ่านด่านมา เออเฮ้ย ได้ตัวที่ผมบอกโจมตีแถวหลังนะ ไม่ธรรมดา อ่ะอันนี้คือตัวละครยืนพื้นเนาะ ที่เราเอามาใหม่ เกมมันแนะนำมาไม่ใช่อะไรหรอกนะฮะ นี่มันเป็นแนวตอนลึกนะฮะตั้งแต่ตัวหน้าตัวกลางตัวหลังเลย นี่ นะ อันนี้แนวตอนลึกครับอันนี้สำคัญเลยนะฮะใช้ดีไปอย่างเงี้ย ประมาณนี้เลยครับอ่า login เจ็ดวันอะไรก็ไปหารับเอาแล้วก็ภาพกราฟิกประมาณนี้เลยนะฮะก็เป็นเกมที่น่าสนใจมากเนาะใครชอบแนวนี้ก็เหมือน Illusion Connect ก็ไปลองเล่นดูกันได้นะสำหรับเซิร์ฟนอกลิงก์โหลดอยู่ใต้ description iOS ไม่มีนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ